เปิดน้ำพุแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมน้ำพุ ถ้าตรงไปก็จะเป็นราชดำริ ด้านล่างถนนราชดำรินะคะ ตรงนั้นคือสวนลุมค่ะ พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่เห็นอยู่นั่นคือสวนลุมนะคะ สวนลุมพินี นี่นะคะทำด้วยหินสลับกับแผ่นไม้นะคะ ก็เหมาะไฟฟ้ามาแล้ว จะเข้าสถานีศาลาแดง พื้นที่บางส่วนก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ในส่วนของดุสิตอรุณนะคะ ชั้นหกนะคะ ในดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเปิดให้ชมแล้วนะคะ มีน้ำตก สวยงามมาก บรรยากาศดีนะคะ สวนเป็นสวนลอยฟ้านะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พอดีวันนี้มีการเปิดตัวของห้างนะคะ มีการเปิดห้าง คนเลยคึกคักนะคะ แต่เราไม่รอเรามาทางนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่ชั้นหกของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะคะ เราจะเข้าลิฟต์ตู้ บี หนึ่ง กับ บี สอง ค่ะ กดลิฟต์ขึ้นไปชั้นหกนะคะ กาแฟ โอ้ คนเยอะมากเลย รอคิวขึ้นนะคะ เมื่อกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นหกแล้วนะคะ ก็จะเห็นน้ำพุก็แสดงว่าถึงแล้วนะคะ สำหรับใครที่เอารถยนต์มานะคะ แนะนำให้ไปจอดรถที่เซ็นทรัลพาร์คออฟฟิศนะคะ บริเวณชั้น บี หนึ่ง กับ บี สอง ค่ะ แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นมาเลย ส่วนใครที่เดินทางมารถ เอ็ม อาร์ ที นะคะ ลงที่สถานีสีลมได้นะคะ ส่วน บี ที เอส ก็สถานีศาลาแดงทางออกที่ห้าค่ะ ตึกพปลนะคะ โรงพยาบาลจุฬานะคะ ถ้าตรงไปก็จะเป็นราชดำริ ด้านล่างถนนราชดำรินะคะ ตรงนั้นคือสวนลุมค่ะ พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่เห็นอยู่นั่นคือสวนลุมนะคะ สวนลุมพินี พาเดินชมกันนะคะ มันมีหลายโซนนะคะ มีหลายโซน เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ด้านนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวเราเดินไป เราจะไม่หยุดอยู่ที่เดียว ไหนๆก็มาแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ สวนลุมพินีนี้เป็นป่า เป็นป่าเขียวขจีเลย เดี๋ยวเราเดินชมต่อเนาะ มันมีหลายสเต็ปนะคะ ด้านล่างก็มี ด้านล่างก็มีให้เดินชมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวเราเดินไปข้างบนก่อนดีกว่าเนาะ เดินไปสเต็ปข้างบนก่อนดีกว่าค่ะ ย้อนออกก่อน เดี๋ยวเราเดินไปข้างบนก่อนนะคะ ไล่จากข้างบนมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลงข้างล่างนะคะ พื้นที่บางส่วนก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ในส่วนของดุสิตอรุณนะคะ ชั้นหกนะคะ ในดุสิตเซ็นทรัลพาร์คเปิดให้ชมแล้วนะคะ มีน้ำตก สวยงามมาก บรรยากาศดีนะคะ เป็นสวนขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ตอนนี้สวนเป็นสวนลอยฟ้านะคะ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เดี๋ยว ทาง บี ที เอส ของเราเสร็จเพื่อของได้ยังไม่เสร็จก็เสร็จเสร็จก็ไปข้างได้
ท้าวสันตะดุสิต ด้านถนนฝั่งที่เห็นอยู่ที่รถวิ่งนะคะ คือถนนพระรามที่สี่นะคะ มีสะพานไทยญี่ปุ่นนะคะ เชื่อมนะคะ ก็จะไปทางเยาวราชไปทางคลองเตยได้นะคะ ไปทางขวาไปทางคลองเตยไปทางวันแบงคอกค่ะ ถ้าไปทางซ้ายก็จะไปทางหัวลำโพงเยาวราชนะคะ รถไฟฟ้ามาแล้ว จะเข้าสถานีศาลาแดง ตึกสูงๆสวยๆคือตึกของดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะคะ ในส่วนของห้างสรรพสินค้าแล้วก็เป็นโรงแรมค่ะ เปิดน้ำพุแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมน้ำพุ ที่นี่เป็นสวนนะคะ เหมาะสำหรับพักผ่อนหรือว่านั่งทำงานก็ได้นะคะ เป็นที่นัดพบกันสังสรรค์เพื่อนฝูงนะคะ พบปะกันนะคะ เหมาะทีเดียวค่ะ ตอนนี้บริเวณน้ำพุก็เปิดแล้วนะคะ เปิดให้ชมแล้วนะคะ สวยมากๆค่ะ มาแล้วก็ติดลม นี่ในส่วนของตัวห้างนะคะ เปิดวันนี้แล้ว ไม่เปิดสูงเหมือนไอเอ่อเหมือนไอไอคอนสยามเนาะ เมื่อกี้โดดเดินเดินโซนด้านบนนะคะ ตอนนี้เราจะมาเดินอีกโซนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะคะ มี เอ่อ ที่ให้นั่ง มีมานั่งโต๊ะนั่งกันด้วยนะคะ หลังคาโดมสีแดงๆนั้นก็คือสถานี เอ็ม อาร์ ที สวนลุมพินีนะคะ สวนลุมพินี มีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลย วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ นับจากที่เปิดให้เข้าชมนะคะ เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เมื่อวันที่สามกันยายนแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สอง ยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เปิดให้คนเข้ามาชมก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนเล่นโซเชียลนะคะ มาถ่ายรูปกัน แล้วก็อัพลงโซเชียลก็เป็นการโปรโมท สถานที่ไปในตัวนะคะ ด้านโน้นมีการบินโดรนด้วยนะคะ มีการบินโดรน โดรนไปไหนอะโดรน <laughs> เดินให้ทุกซอกทุกมุม ตรงนู้นนะคะ ตึกตรงนู้นนะคะ วันแบงคอกค่ะ วันแบงคอกอยู่ตรงถนนวิทยุนะคะ รถที่วิ่งขวักไขว่คือถนนไทย เอ่อ สะพานนะคะ สะพานไทยญี่ปุ่นนะคะ แต่ก่อนมันเป็น เอ่อ สะพานไทยเบลเยียมนะคะ ทำ เอ่อ บันไดตรงนี้นะคะ ทำด้วย บันไดตรงนี้นะคะ ทำด้วยหินสลับกับแผ่นไม้นะคะ ก็เหมาะสำหรับชวนน้องๆเพื่อนๆนะคะ มานั่งเล่นพักผ่อนกันได้นะคะ ตึกเขียวๆนะคะ สีลมเอทนะคะ ถัดไปเป็นคราวพลาซ่านะคะ เป็นโรงแรม อันนั้นสามย่านมิตรทาวน์นะคะ ตึกเขียวๆด้านหลังนะคะ ไปทางถนนพระรามสี่นะคะ สามย่านมิตรทาวน์ โรงพยาบาลจุฬา ก็เส้นถนนราชดำรินะคะ ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ตามนี้ค่ะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยจะปลอดโปร่งเท่าไหร่นะคะ ฝนฟ้าตกเอาไว้นะคะ อันนี้ตึกกบขนะคะ กบข ที่มีไอ้สีเหลืองๆนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ ตึกกบขตอนนี้ก็จะเป็นโซนแบบอาร์ตอาร์ตนิดนึงนะคะ สำหรับเด็กเล่นนะคะตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ชั้น G แล้วนะคะ ก็พบกับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ คนเยอะมากๆค่ะ รอลิฟต์นะคะ ลิฟต์ตู้ บี หนึ่ง กับ บี สอง ค่ะ วันนี้เป็นงานเปิดตัวนะคะ งานเปิดห้างวันแรกนะคะ วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คนคึกคักมากนะคะ ฝนฟ้าก็ตกทิ้งร่องรอยความเปียกชื้นเอาไว้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ ให้ช่อง Maai Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ